ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้เข้าครัวกันเถอะ ทุกคนวันนี้มีความอยากจะกินซูชิมาก อย่างที่ได้เห็นหัวข้อคลิปไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำซูชิง่ายๆสไตล์บีกัน คือตอนนี้บีกำลัง อ้าว เสร็จพอดี อ่า บีเอาข้าวซูชินะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าอยู่ที่ฟินแลนด์เนี่ยบีใช้ข้าวแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องอประกอบเอออย่างอื่นกันด้วยนะคะ นี่ทุกคนก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้ดูข้าวซูชินะคะ คือข้าวซูชิเนี่ยมันจะมีหลาย ยี่ห้อนะคะ หลายแบรนด์เนาะในช็อปนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยบีได้ลองมาประมาณ สามถึงสี่ ยี่ห้อเนาะ ก็คือชอบยี่ห้อนี้ที่สุดนะคะ ของ Blue Dragon นะคะ ไอตัวนี้เลย อืม บีรู้สึกว่าตอนที่เราหุงแล้วก็คือมันมีความเป็นเม็ดที่ได้และอวบอิ่มตอนแรกบีคิดว่ามันขึ้นอยู่กับน้ำที่เราหุงแต่จริงๆไม่ใช่ทุกคน น้ำที่ใส่ในอีกของแบรนด์หนึ่งนะคะบีก็ ใส่ปริมาณเท่ากัน แต่คือมันมีความแบบแห้งกว่าเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าอะไรยังไง
อันนี้สุกแล้วจ้า อันนี้เป็นข้าวสวย แล้วก็อันนี้อุ่นแล้วอ่ะสุกแล้วเดี๋ยวมาดูกัน อู้ นี่ โอ้
นี่ ก็คือว่าเราจะ ไล่ความ ร้อนออกนะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวบีจะใส่อันนี้ดีกว่าทุกคนจะได้เห็นเนาะ นี่นะคะ นี่ จึงนี่นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเค แต่เนี้ยเดี๋ยวรอให้ เอ่อความร้อนน่ะออกนิดนึงนะคะ มาในขณะที่เรารออย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำ น้ำราดข้าวกันค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบนะคะ ของบีก็จะมีมิรินนะคะ อันนี้ซื้อมาจากช็อปเนี่ยแหละที่เดียวกัน แล้วก็น้ำตาล แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เดี๋ยวมาผสมกันเลยค่ะ โอเค แล้วก็คนๆไปนะคะ ก็คือให้น้ำตาลมาละลายเนาะ แล้วก็หลังจากนี้พอละลายเสร็จปุ๊บก็ปิดเตาเลย แล้วก็ เอาไปไว้ข้างนอกบ้านนะคะ เพราะข้างนอกบ้านมันจะมีหิมะเนาะ มันก็จะเย็นนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค เริ่มละลายแล้ว ทุกคนเริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ข้าวกัน ตอนนี้นะคะเราจะวาร์ปมาทำน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะคะ ก็คือว่าบีมีเกี๊ยวซ่า อันนี้เอาออกมาลายแค่นี้นะคะ ก็คือบีจะกินแค่สี่ชิ้นเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ให้พี่ติ๊กนะคะ เพราะว่าตัวเองกินเยอะไม่ได้เนาะ ช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะกินแค่นิดเดียวก็พอ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะคะ ซึ่งจะทำง่ายมาก โดยการใช้แค่สองอย่าง ก็จะมีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ อืม อันนี้บี้เคยทำไปแล้วทุกคน อร่อย เออ อร่อย นี่นะคะ ซีอิ๊วขาวลงไป สอง เพราะว่าของเราน้อยนะคะ เราก็ใส่แค่ซีอิ๊วขาวสอง แล้วก็น้ำส้มสายชูนิดนึง อู้ อ่า อันนี้ไม่นิดแล้ว เยอะแล้วนี่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็แค่นี่คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดู เสร็จ <laughs> ง่ายมาก เนี่ย นี่ ใครชอบเปรี้ยวก็แบบว่าเออเพิ่มได้ แต่บางคนเขาก็อาจจะแบบใส่น้ำตาลไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ นี่ จึงทุกคน อันนี้จะมาเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เครื่องอที่เราจะใส่ที่ข้าวเนาะ บีก็จะมีที่ใส่ข้าวซูชินะคะ อันนี้คือชอบมาก ทำตั้งแต่แต่ไรคือต้องมีนะคะ อันเนี้ยเดี๋ยวนะคะ อันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนั้นอะสั่งมาเพิ่งสั่งมานะคะ จากที่ฟินแลนด์เนี่ยแหละ แต่ว่าอันเนี้ยสองอันเนี้ยพี่รัฐให้มานะคะ ตอนนู่นน่ะที่พี่รัฐส่งมาให้จากญี่ปุ่นนะคะ เอาจริงแม้คือบีชอบอะไรแบบนี้มากกว่าทุกคนมันมีความแบบ เขาเรียกว่าเข้มข้นกว่าบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันขึ้นอยู่กับยี่ห้อหรือเปล่านะคะบีก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรตรงเนี้ยเนาะยี่ห้อ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนี่นะคะ แต่ให้เลือกอ่ะเป็นยี่ห้อเนี้ยจะดีกว่า อืม แล้วก็เนื่องด้วยว่าเบียร์สั่งสั่งหลายซองเนาะสี่ซอง แล้วก็เพื่อนที่ทำงานสั่งอีกสองนะคะ แล้วก็เขาก็เลยแถมมาให้อันนี้นะคะ เขียนว่าแถมเห็นไหมอืม แล้วก็อันนี้ก็จะมีโนริสาหร่ายนะคะ ก็จะมีสาหร่ายเนาะ อืม อันนี้แล้วก็อันนี้ก็มาจาก ญี่ปุ่นเหมือนกันที่พี่รัฐส่งมาให้นะคะ นี่เราก็จะเอามาโรยข้างหน้า แบบข้างบนนี้เนาะ เดี๋ยวเรามารออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อยมาทำกัน แวะมาฝั่งนี้ เอาไหนแล้วลูกพี่ มา เร็ว วันนี้บีมีความอารมณ์ดีมาก ก็เลยบอกพี่ติ๊กว่า อ่ะ เธอเดี๋ยวฉันจะซื้อฉลากให้ขูด และซื้อฉลากแบบตอนแรกบีนึกว่าสิบยูโรที่ไหนได้ บีอยากได้ฉลากไอตัวเนี้ยทุกคนมาขูด คืออยากได้มากไม่รู้ feel อะไรเนี่ยค่ะ เมกะ บีนึกว่าสิบยูโรที่ไหนได้ ยี่สิบยูโรต่อแผ่น สี่สิบยูโร อ่ะลูกพี่ ดีอ๋อมันมีสองสีนะคะ นี่เห็นไหม นี่ อันนี้กับอันนี้อ่าไหนลูกพี่ อ่ะ กระโดดร่มกับขี่ ขี่จักรยาน อ่ะค่ะ อ่ะ ดูแลละ เอ้ย
Mm. Tässä on voitto.
Onnea onnea onnea
No niin, kiitos.
ให้พี่ติ๊กด้วย
Selvä.
แล้วก็บีก็เลยซื้อลอตโต้ ฝากพี่ติ๊กนะคะพี่ติ๊กเพราะพี่ติ๊กออกไปข้างนอกนะก็ฝากซื้อ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่าจะ win หรือเปล่า แต่มีความรู้สึกแบบ อยากจะเล่นในตัวนี้มาก เพราะปกติก็จะเล่นแค่ว่าหนึ่งยูโรฉลากหนึ่งยูโรหรือไม่ก็ประมาณสี่ยูโรห้ายูโรอะไรประมาณนี้ทุกคนเออแต่ครั้งเนี้ยยี่สิบยูโรแล้วก็ดูนะคะ รางวัลหลัก รางวัลใหญ่สุดหนึ่งล้านยูโร อะค่ะ เล่นของ โอเค เดี๋ยวเรารอ ข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันที่เหลือบีก็จะเอาลงไปคลุกข้าวเลยเนาะ นี่นะ ดีดิงทุกคนน่ากินมาก เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ นี่
Kiekkoa päätyy, Engberg painaa kiekon perään pikkasen takaa
เป็นไงล่ะบีทำเอง อันนี้จะเป็นแบบสามเหลี่ยมหน่อยเนาะ
Engbergia tilanteessa.
เราต้องรีบกินแล้วเดี๋ยวข้าวแข็งนะคะ
Tappara puolustus sen tilanteen hoitaa, sitten on K K-pelaaja katollaan yleisö viheltää rangaistusta, sitä ei tule Merelä tuo kiekon hyökkäysalueelle,
แล้วก็นี่ ดิง แล้วก็เกี๊ยวซ่าจ้า อ่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ ดู
Jolleen tulee
แย่เกียกก็ดูไอซ์ฮอกกี้ด้วยอ้าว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 
Kyle Blancherin paikan ja sen jälkeen otetaan piste Ratisen.
โอ้ โห ค่ะค่ะกินกันเลย
Nyt on tunne.
นี่
Johtoasemassa niin Nick Malik ja tässä on ollut jo
ช่วงนี้พี่ติ๊กงดดื่มนะจ๊ะ ดื่มเฉพาะวิชอันนี้ของบ
vaarallista maalipaikkaa. Malik on hoitanut vielä kerta toisen jälkeen
ี นิดนึง
Joo,
kaiken ja laitettu vahvan.
นี่จ้ะ
otetaan takaisin. Se oli Otto Lehtinenkin tietysti, joka oli paikassa tuossa.
มากินเลยจ้า
Kyllä, alku molemmilla joukkueilla, näin voi sanoa, maaliton yksi nolla ja sen jälkeen aloitetaan
นี่เกี๊ยวซ่า น่ากินมาก
Sairaala Reiki Grönberg ylivoima maalilla yksi nolla Teemu Rautiainen, Petteri Nikkilä ottivat
อื ม หัว
syöttöpinnan tuon aloitukseen Patrik Virta, Blacksher, Tanus Peltola hyökkäysketjuna Tapparalta ja Kukkoa on katollaan siellä, se on Teräväinen, joka käy välillä jään pinnassa sitten Muhjalalta ennen kuin nyt katkoja vihelletään ja näin myöskin K K kiekon sieltä kaivaa. Avaus Teräväiseltä laitaan, Ratinen tulee kiekon kanssa, lyö kiekkoa päätyyn, Kinnunen menee sinne Tappara pakeista tilanteeseen, siellä on myöskin Tuulola ja K K sen kiekon sieltä lopulta kaivaa, kilpauttaa siihen Hiljangon maalille, mutta Tappara ottaa irtokiekon, nostaa keskialueelle, sieltä tullaan myöskin alueelle, K K:n alueelle, mutta nyt on sen verran K K-pelaajia vastassa, että tämä matkanteko loppuu. Ratinen ottaa kiekon Mikael Seppälää ja jälleen kohisee yleisö keskialueen taklauksesta, jossa otettiin Koblicekia ja sitten laidasta sisään. Sieltä kuitenkin Seppälä puolestaan vastaan. No nyt tulee Merelä Tapparan pelaajista kiekkoon. Merelä pyöräytykset ja heitto ränniin. Luoto ei saa kiekkoon otetta, vaan se on K K puolustus, joka Simo riistää kiekon, pitää sitä perästä huolimatta ratkaisua irtokiekko Hiljangon torjunnasta. Ei tipahda K K-pelaaja lapaan, mutta hurjaa on mylläkkä nyt puolestaan. Engberg pystyy painimaan siellä kyllä aika raikkaasti nyt.
Siinä oli K K:lla vahvaa hyökkäysalueen pelaamista, pakit aktiivisesti mukana tuossa.
Yes! อุ้ยอุ้ยโอ้ย
Se näytti hyvälle.
โอ้ โหโอ้ยตกใจหมดเลย
Neljä jäljellä on pelattuna kuusi ja puoli minuuttia.
ลูกพี่
Tuomaan ja Havunen nyt tietysti on sellainen, joka aina sinne maalille ajaa ja menee ja Kilpailusta hyvin tasapainottava, hyvä kokonaisuus.
Yes kolmekymmentä Yes เย้ ได้สามสิบจ้า นี่ทุกคน
Kiertelee siellä Tapparan alueella kiekon kanssa.
เห็นไหม เราต้องขูดให้ได้
Hakee keskeltä
อันนี้ก็คือหมายเลขที่เขาให้มา
syötön siihen
เจ็ดเก้า
Muoville.
เจ็ด สี่ไอ้เก้าเจ็ด
Kiekko lopulta kuitenkin K K:lle, joka nyt vähän hukkaa kyllä omassa päädyssä.
เจ็ด สี่อะไรพวกเนี้ยเนี่ย
Merelä ottaa irto kiekko ja tulee paikka ja tulee röyhkeästi.
แล้วอันนี้คือของ เรา เราขูดแล้วให้ได้หมายเลข
Ottaa tyhjät pois siitä.
ตามข้างบน บีได้สี่สิบ
Ohjaus kuitenkin viime hetkellä hiukan epäonnistuu, kiekko pysyy edelleen kuitenkin Tapparalla, jolla on nyt vahva otto ja näin tulee.
ห้า สี่ห้าอยู่ตรงไหน นี่ได้สี่ ห้าเห็นไหม ก็ได้สามสิบ ยูโร ได้ กำไรสิบยูโร เพราะว่าอันนี้มัน
Aika lähellä käy, käykö jopa kolmassa vai missä käy, hyvin lähellä kuitenkin.
ยี่สิบยูโร เย้ก็ถือว่าโอ เค อ้าวบีนึกว่าของบีถูกคนเดียว สี่สิบห้า นี่เนาะได้สามสิบ ของพี่ติ๊กหนักกว่าอีกจ้า ดูอันนี้ดูอันนี้ หมายเลขหกสิบ นี่นะ หมายเลขหกสิบ พี่ติ๊กได้หกสิบ ห้าสิบยูโรจ้า ก็สองใบได้แปดสิบยูโร ซื้อมาสี่สิบได้แปดสิบ กำไรเท่าไหร่เอ่ย บ๊ายบาย เยี่ยม